โล่งไปเยอะเลย อันนี้เปลือกกล้วยที่หมักไว้ เมื่อวาน เอากิ่งเลมอนไปให้เขา อันนี้ผสมส้ม อันนี้ริบบอน เหลืออยู่แค่เนี้ย เอาไปให้เขา9ต้น อันเนี้ยของใหม่ ผักบุ้ง ซื้อผักบุ้งมาผัดมาทอด ก็เลยได้ก้านมาฉ่ำ เลมอน อันนี้ เพิ่ง ดามกิ่งไปเมื่อวาน เพราะว่าเขาบานออกแล้วก็เขาโน้มออก อยากให้ต้นเขาตั้งตรงก็เลยต้องดามแบบนี้ อันนี้คือกะเพรา อันนี้โหระพาเริ่มโทรมแล้ว เดี๋ยวต้องตัดออก เลมอนก็ยังไม่ได้มีอะไรสุกเพิ่มตรงเนี้ย แต่ก็น่าจะต้องเด็ดก่อน กลัวเขาเหมือนแบบ สุกคาต้นแล้วจะเน่าใน อุ๊ย อุ๊ย เซอร์ไพรส์มาก ดู เห็นไหม ช่อนี้ออกดอกอ่ะ ช่อนี้ออกดอก ลูกใหญ่ รุ่นนี้ก็อยู่ รุ่นนี้ก็ยังอยู่ เอ๊ะ รุ่นเล็กไปไหน อ๋อ รุ่นเล็กก็ยังอยู่ อยู่นี่ อีกถัดรุ่นถัดมา อันนี้คือรุ่นถัดมา อันนี้ก็รุ่นถัดมา อันนี้ก็รุ่นถัดมา มีรุ่นใหม่ออกอีกละ อันนี้รุ่นถัดมา อันนี้รุ่นใหม่ล่าสุด อันนี้คือ ที่แรกย้ายใช่ไหม ทีนี้บอกว่าเดี๋ยวจะไม่ค่อย มันบ้าใบข้างล่างก็เลยตัด เสร็จปุ๊บ บอกว่าจะดามกิ่ง เนี่ยทำคอกให้ อันนี้ทำเรียบร้อยแล้ว แอบมาทำ นี่ ลูกนี้ก็ยังอยู่ เริ่มออกเหลืองแล้ว แต่ในจอมัน ในโทรศัพท์มันออกเขียวอมเขียวอยู่ แต่ที่บอกพอ ตัดแต่งกิ่งแล้วเขาจะแตกออกมาใช่ไหม อันไหนที่มันดูไม่ดีแล้วก็ อย่างนี้ แล้วก็เด็ดไปเลย ไม่ต้องให้เขาออก นี่ เลือกหน่อย ช่วยเขา เพราะว่าตรงนี้มันจะได้ไม่โต พอมันโตใช่ไหม พอมันโต มันเสียเวลาอาหารในกระถางอะ เพราะยังไงมันอยู่ในใต้อยู่แล้วอะ ใบมันย้อย ก็เลยต้องดามแบบนี้ เดี๋ยวพอถ้ามันแข็งมันโตขึ้นใหญ่ขึ้น อันนี้จะเอาไว้กิ่งนี้ที่ กิ่งนี้มันด้วน นะเขาก็แอบออกดอก มีมดเต็มเลย อันนี้ก็คือที่แอบออกดอกสีชมพู แต่ช่อนี้มันเหมือนมีลุ้น เพราะมันออกสีชมพู แต่ช่อนี้ไม่ออกสีชมพู เห็นมดไหม เนี่ย ตัดแต่งกิ่งเสร็จปุ๊บ ออกดอกให้เชยชม แต่ก็มีแอบเมื่อวานมีหนอน เมื่อวานเดินดูแล้วก็ หยิบออกแล้ว นี่ อันนี้ไม่เอา อันนี้ อันนี้ ให้ออกทุกยอดไม่ได้หรอก มันก็จะบ้าใบไป เว้นว่างหน่อย แต่งไปในตัว สวยนะ เหมือนช่วยเขาเลือกหน่อย บางทีเขาแตกออกมาอย่างเงี้ย งอๆอย่างเงี้ย อันเนี้ยมันไม่สวยอะ ยังไงก็ไม่สวยดูท่าทางแล้วอะ เลมอนเขามีหนามนะ มีหนามทุกต้นแหละ นี่ แล้วก็ทำคอกให้ เรียบร้อย แต่ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถาง อันนี้สิ ทีแรกอะมะกรูดอะ น่าจะรุ่นที่2 ลองจากหน้าบ้าน มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ ใบมันแห้งมันสากอะเหมือนแบบ อันนี้ใบยังมีน้ำมีนวลนะ บางทีมันแห้งมันสาก อีกต้นนึง นี่ ดู อันนี้แปลกอะใบออกเหลืองด้วยก็มี แต่ต้อง อันนี้ก็ต้องทำคอกให้แล้วอะ อันนี้ที่แรกตั้งอะ เนี่ยพอออกลูกหนักๆเข้าปุ๊บ เนี่ย <laughs> ออกลูก4ลูกตรงยอดอะโน้มเลย โอ้ อันนี้ของกิ่งนี้ เนี่ยหนักไปเลย อันนี้รุ่นนั้น นี่ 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 ตอนนี้ก็ยังอยู่ อันนี้ก็ยังอยู่ อันนี้ก็ยังอยู่ ตรงนู้น แต่ว่ามันจะมีไอ้บางลูกอ่ะ มันก็จะแห้ง แห้งไปเลย แห้ง แห้งแบบเหมือนทิ้งลูก มันเหมือนแบบว่าเลี้ยงได้ลูกเดียวนะ ฉันเลี้ยงได้ลูกเดียว นี่แหละ เนี่ยปลูกในกระมังกระถางมันก็ออกลูกได้ แต่ก่อนจะออกลูกเนี่ยบำรุงนานมาก แล้วก็ นานๆทีถึงจะได้กินปุ๋ย ใช่ แต่ว่าไอ้พวกปุ๋ย ไอ้ขี้วัวหรือว่าน้ำหมักเนี่ยก็ราดประจำอยู่ ราดประจำ อันนี้ก็แต่งด้วย อันเนี้ยก็แต่ง อันไหนที่ข้างล่างอะเห็นนะ อยากให้มันสูง แต่ข้างบนนี้สูงมากเลย เหมือนเขาวิ่งหาแดด ยิ่งนานยิ่งโตแน่เลยต้นอะ แต่ต้นเขาแข็งแรงมาก เนาะ จากกิ่งชำเล็กๆ อันนี้ แต่ไอ้ต้นนี้รู้สึกว่าสังเกตแล้วมันไม่มีหนามอะ เออ ใช่ มันไม่มีหนาม ไม่เคยตัดหนามทิ้งเลยต้นเนี้ย แต่มันผสมส้มอะ แต่ต้นเนี้ยมีหนาม ต้องคอยตัดออก เฮ้ย เนี่ยมีหนอนชอนใบ เด็ดเลย ไม่งั้นใบก็เป็นง่อยอะ เนี่ย เพิ่งเด็ดเมื่อกี้ ชอนใบ นี่ ไม่อยากให้มันโตเลย ก็เลยเด็ดทิ้งไปเลย ฝนตกไม่ค่อยได้เข้ามา ยุงเยอะ แต่ก็ไม่ค่อยได้รดน้ำนะ ถ้าได้ลงดินนี่ก็น่าจะ แต่ก็ต้องพูนดินขึ้นมาน่าจะดี ไม่เอา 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 อันนี้ไม่เอา ช่วยเขาหน่อย อันนี้ก็ไม่เอา ก้านจะได้แข็งแรง แต่ชอบอะต้นเนี้ย ออกมาอีกแล้วอะ เดี๋ยวต้องหากระถางมาเปลี่ยนใหม่ อุ้ยตัวอะไรมากิน หนูผักปัง ลากคอมาแล้วนะ มันจะไปขึ้นรั้วเขาอีก โอ้ มันน่าจริงๆเลย ดึงมาขึ้นค้างไม่ขึ้น อันนี้เริ่มแก่แล้ว อันนี้รุ่นก่อนหน้า อันนี้รุ่นใหม่ เดี๋ยวเขาก็มากินแล้ว คอยเด็ดทิ้ง หยิบทิ้ง เขาจะได้สวยๆ เริ่มออกดอกแล้ว บนค้าง เดี๋ยวต้องไปดึงรากออกมาต้องมาหาเก้าอี้มาก่อน หาต่อขาหน่อย ดูสิ นู้แต่ที่จริงอันเนี้ย ไอ้ตอนเหมือนวิธีนั้นแหละ แต่ไม่ได้ตัดออก เพราะมันออกลูกใช่ไหม ก็เลยเป็นแบบว่ากระถางลอย ดูมีรากนะ เนี่ยกระถางลอยเลย กลายเป็นกระถางลอย โอ้โห ถูกใจออกหลายรุ่น หนึ่งรุ่น สองรุ่น สามรุ่น โอ้โห แล้วก็ออกดอกนี้อีก เป็นรุ่นที่สี่ ดีจังเลย รอมานาน นี่แหละ อนาคตธุรกิจมืด